เราจะใส่ หอมแดงแล้วก็ข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะจ๊ะ ก็ใบมะกรูดนะจ๊ะ ฉีกไปจ้ะ ใบมะกรูดของเราที่ เป็นสีแบบนี้เพราะว่าแช่ช่องฟิตนะทุกคน ก็คือฟิตมันไว้นะทุกคน ใส่เกลือไปปลายช้อนโต๊ะนะคะ หรือประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเนาะ ใส่ไปเลยจ้า ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกไปเลยนะจ๊ะ คือพริกเนี่ยเราทุบนะ แค่พอทุบๆ พริกเผานะคะ ใส่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเราจะใส่นมหกช้อนโต๊ะนะคะ สาม สี่ ห้า หก อ่า ไปจ้า นัวๆค่ะทุกคน เข้มข้นนะคะ ใส่นม แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนะคะ สองช้อนโต๊ะ ช้อน สองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็รอสักพักนะคะ ให้ เดือดเนาะ แล้วเราจะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราชอบนะทุกคน อ่า ที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้เลยนะทุกคน เราจะใส่ไปแล้วนะคะ อืม ทะเลของเรา เมื่อกี้เราเริ่ม เราแอบเติมหมูนะทุกคน เราแอบเติมหมูเพื่อว่ามันจะได้เยอะๆหน่อยนะทุกคน อ่ะ เอา กุ้งกับปลาหมึกลงไปนะคะทุกคน ก็คือ นับหนึ่งถึงสามสิบในใจนะทุกคน แล้วก็ ปิดไฟเลยนะ เพราะว่าถ้านานกว่านี้ มันจะแข็งกระด้างนะคะ ตัวกุ้งมันจะไม่นุ่มเนาะ ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวนะคะ เราจะใส่น้ำมะนาวไปสามช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือเราตวงแล้วนะคะทุกคน ที่เราต้องใส่ตอนท้ายก็คือเพื่อไม่ให้รสชาติของน้ำมะนาวมันผิดไปนะคะ ไม่ให้รสชาติมันแปลกไปเนาะ เราก็คนนะคะให้เข้ากัน เดี๋ยวก็ตักพร้อมเสิร์ฟ พร้อมทานได้เลยนะคะทุกคน ง่ายๆมากเลยค่ะเมนูนี้ นี่ค่ะ พร้อมทานกันเลยจ้า